สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของสมบัติของธาตุตามหมู่และก็คาบนะครับ ในที่นี้เราก็จะศึกษาในเรื่องของ ขนาด รัศมี นะครับ ค่า IE ค่า EA ค่า EN แล้วก็จุดเดือดจุดหลอมเหลว มาเริ่มเรื่องที่ 1 กันก่อนเลยนะครับ ในเรื่องของขนาดของอะตอม เขาบอกว่าขนาดของอะตอมนั้นเราจะวัดนะขนาดของอะตอมโดยใช้รัศมีของอะตอม นะครับ อย่างเช่น รัศมีของโควาเลนต์นะครับของธาตุนะฮะตอนนี้คือยกตัวอย่างเช่นคลอรีน 2 ตัวที่ทำปฏิก็ที่ รวมตัวกันเป็นสารประกอบนะครับ ตัวนี้ 2 ตัวอยู่ใกล้กัน ถ้าเราอยากทราบขนาดมัน เราก็จะทราบจากรัศมีของมันนะครับ เราไม่ได้ทราบจากเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ โดยเขาจะเอารัศมีของเอาเส้นผ่าศูนย์กลาง ระหว่าง 2 อะตอมตัวนี้นะครับ ซึ่งมีค่าอะไรครับ จุดจากเส้นผ่าศูนย์กลางจากจุดที่ 1 ไปหาอะตอม 1 นะครับ มีค่าเท่ากับ 198 นะครับ นี่คือระยะระหว่างนิวเคลียสของอะตอม 1 ไปหาอีกอะตอม 1 มีค่าเท่ากับ 198 จากนั้นนำมาหาร 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 99 อันนี้คือ เป็นรัศมีของอะตอมนะครับ หรือเขาเรียกว่าขนาดของอะตอม เช่นเดียวกันกับคาร์บอนนะครับ ระยะห่างระหว่างนิวเคลียสก็ 154 หาร 2 ก็เลยเหลือ 77 นะครับนะฮะเขาจึงวัดขนาดของอะตอมจากรัศมีของอะตอมที่หารด้วย 2 นะครับ แต่ถ้าเป็นรัศมีของแวนเดอร์วาลนะครับ ก็จะคล้ายๆกันครับ ก็คือใช้อะไรครับ ใช้ นะครับ รัศมีก็คือเอาระยะทางหาร 2 เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมก็คือใช้อะไรครับ ระยะระหว่างอะไรครับ นิวเคลียส 2 อันแล้วก็ใช้รัศมีในการวัดรัศมีของแรงวันเดอร์วาล เช่นเดียวกับรัศมีของโลหะก็ไม่ต่างกันนะครับ แต่แน่นอนโลหะก็อาจจะมีความแข็งตัวมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นพวก โคเรนต์มันก็จะมีการซ้อนทับกันนะครับ พูดง่ายการวัดขนาดของอะตอมส่วนมากใช้รัศมีในการ วัดนะครับ แต่ เราก็มาดูแนวโน้มทั่วๆไปนะครับ เป็นหลักๆเลยนะครับ จากตารางนะครับ สังเกตได้นะครับว่าเราสรุปกันได้เลยว่าขนาดของอะตอมง่ายๆเลยนะครับ เมื่อยิ่งลงไปข้างล่างนี่ขนาดจะเป็นไงครับ ขนาดจะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ ทุกหมู่ยิ่งลงไปข้างล่าง แนวโน้มค่อนข้างใหญ่ทุกอัน ข้างบนจะเล็ก ข้างล่างจะใหญ่ แต่ดูครับจากซ้ายไปหาขวา นะครับ มันจะเป็นไงครับ ข้างซ้ายจะใหญ่ ข้างขวาจะเล็ก ยกเว้นหมู่อะไรครับ ยกเว้นหมู่ 8 นะครับ โอเค นี่คือแนวโน้มของ ขนาดของอะตอมนะครับที่สรุปออกมาได้ มาดูตัวที่ 2 กันเลยนะครับ ก็คือรัศมีไอออน อันนี้จะแตกต่างจากรัศมีอะตอมก็คือ มันจะมีการให้แล้วก็มีการรับอิเล็กตรอนเข้ามานะครับ มาสรุปกันง่ายๆก็คือ ถ้าไอออนของโลหะนะครับ มันจะเกิดการเสียอิเล็กตรอนไปทำให้ขนาดของอะตอมยังไงเล็กลง แต่ถ้าไอออนของอโลหะมันจะรับอิเล็กตรอนเข้ามาทำให้ขนาดของอะตอมของไอออนของอะโลหะนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้น เวลาสรุปก็ต้องสรุปเป็น2ทิศทางครับ ก็คือถ้าทางฝั่งโลหะ เราสามารถดูได้นะครับ จากตารางธาตุก็คือดูเส้นสีดำนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนบันไดนี้นะครับ ตัวที่อยู่ใต้บันไดนี้ทั้งหมดรวมถึงข้างล่างเป็นโลหะ ตัวที่อยู่เหนือบันไดนี้ทั้งหมดเรียกว่าอะโลหะ ตัวที่อยู่บนล่างของเส้นสีดำนี้เรียกว่ากึ่งโลหะ เรามาสรุปด้านของโลหะ ด้านของโลหะยิ่งลงข้างล่างยิ่งมีขนาดใหญ่ แสดงว่าข้างบนมีขนาดเล็ก ข้างล่างมีขนาดใหญ่ ทุกตัวที่เป็นธาตุโลหะนะครับ แล้วก็จากซ้ายไปขวาครับว่า ด้านซ้ายจะมีขนาดใหญ่ ส่วนด้านขวาก็จะมีขนาดเล็ก หมายถึงฝั่งด้านหมู่หนึ่งจะมีขนาดใหญ่ ส่วนมาทางด้านหมู่ B นี่ก็จะมีขนาดเล็กลง อันนี้คือธาตุโลหะที่เป็นไอออนของโลหะ ถ้าเป็นไอออนของอโลหะนะครับ จะ กลับกันเลยครับ ก็คือทางธาตุหมู่นะครับ เอาทางแนวคาบแล้วกันนะครับ ด้านซ้ายจะมีขนาดใหญ่ ส่วนด้านขวา จะมีขนาดเล็ก นะครับ แล้วก็ด้านบนจะมีขนาด เล็ก ข้างล่างจะมีขนาดใหญ่ นะครับ โอ้ แนวโน้มคล้ายกันครับ เพียงแต่ว่าขนาดของไอออนนะครับ มันจะแตกต่างจากเดิม จากเดิมถ้าเป็นไอออนที่เป็นกลางนะครับ ถ้าเป็นโลหะจะมีขนาด ใหญ่ แต่เมื่อสูญเสียไปจะมีขนาดเล็กลง นะครับ แต่ถ้าเป็นไอออนของอโลหะ ตอนแรกจะมีขนาด เป็นกลางก็จะขนาด เล็ก เวลารับไอออน ของอิเล็กตรอนเข้ามาก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ แต่สามารถสรุปคร่าวๆได้เหมือนกันก็คือ นะครับว่า ยิ่งล่างยิ่งใหญ่ นะครับยิ่งซ้ายยิ่งเล็กหรือว่าพูดง่ายว่ายิ่งซ้ายยิ่งใหญ่ยิ่งขวายิ่งเล็ก นะครับอันนี้ก็สรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับมาดูอีกตัวครับก็คือพลังงาน ionization energy คือพลังงานน้อยสุดที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมของก๊าซนะครั้งละ1อิเล็กตรอน นะครับตัวนี้ก็เป็นพลังงานที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอนออกมาเนาะก็จะมีสมการนะครับอย่างที่เห็นก็คือธาตุ X ที่เป็นก๊าซนะครับเกิดถูกอะไรครับ ถูกดึงอิเล็กตรอนออกมา1ตัวนะครับก็จะคายพลังงานออกมาเรื่อยๆทุก1อิเล็กตรอน นะครับ แนวโน้มก็จะเป็นดังกราฟนะครับแต่ถ้าเรามาสรุปนะครับ นะฮะพวกนี้ แนวโน้มของพลังงาน ionization energy นะครับเขาจะบอกว่ายิ่งบนยิ่งเยอะ นะครับแล้วก็ยิ่งขวาก็ยิ่งเยอะ แสดงว่ายิ่งบนยิ่งขวาก็ยิ่งเยอะ นะครับอันนี้สรุปสั้นๆให้ฟังเลยนะครับเกี่ยวกับค่าพลังงาน ionization energy นะครับมาดูค่าต่อไปครับค่า electronegativity ก็คือค่า En เมื่อกี้ ionization energy เรียกว่าค่าตัว E ตัวนี้ electronegativity เรียกว่าค่า En คือค่าที่แสดงความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเอง นะครับของอะตอมนะในพันธะเคมีหนึ่งอะตอมที่มีพลังงาน En สูงจะดึงดูดอิเล็กตรอนได้ดีกว่าค่าที่มีค่า En ต่ำ En สูงดึงอิเล็กตรอนได้ดีกว่าค่าที่มีค่า En ต่ำ นะครับเรามาดูแนวโน้มกันเลยครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับค่า IE ครับก็คืออะไรครับยิ่งสูงขึ้นไปนะครับค่า En ก็ยิ่ง เยอะ นะครับ ยิ่งออกไปทางซ้ายเท่าไหร่นะครับค่า En ก็ยิ่งเยอะ แนวโน้มของค่า IE กับค่า En เหมือนกันครับ นะฮะตัวนี้ นะครับก็ฝาก วิเคราะห์แล้วก็สรุปความไว้นะครับนะฮะตัวนี้มาดูอีกอันหนึ่งครับคือค่า พลังงานสัมภคภาพอิเล็กตรอนหรือค่า EA ตัวแรกเจอไปแล้ว IE ตัวที่2 EN ตัวนี้ EA พลังงานสัมภคภาพอิเล็กตรอนคือพลังงานที่อะตอมในสถานะแก๊สคายออกมาเมื่อได้รับอิเล็กตรอน นะครับพลังงานที่อะตอมในสถานะแก๊สคายออกมาเมื่อได้รับอิเล็กตรอนแนวโน้มมาดูครับเหมือนกันเลยครับกับค่า IE EN ก็คือยิ่งสูงก็ยิ่งมาก ยิ่งซ้ายก็ยิ่งมาก สูงมากซ้ายมากครับตัวอังกฤษ3ตัวเลยครับ IE EN EA นะครับ3ตัวนี้ ยิ่งสูงยิ่งมากยิ่งซ้ายยิ่งมาก นะครับ นะครับมาดูตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือจุดเดือดจุดหลอมเหลว นะครับเขาก็จะสรุปเป็นแนวโน้มง่ายๆเลยนะครับนะฮะตัวนี้นะครับในธาตุหมู่ 1A จนถึงหมู่อะไรครับ 6A นะครับเขาบอกว่าอุณหภูมิของธาตุนะครับ แนวโน้มจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะครับ เป็นดังนี้นะครับ ด้านล่างอุณหภูมิจะต่ำ ด้านบนอุณหภูมิจะสูงที่ใช้ในการอะไรครับ เขาเรียกว่าจุดเดือดจุดหลอมเหลวจะสูงนะครับแต่ตัวนี้ถ้ายิ่งต่ำจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะยิ่งต่ำนะครับยิ่งซ้ายนะครับของธาตุหมู่ 1 จนถึงหมู่ 6 คร่าวๆนะครับเขาบอกว่ายิ่งซ้ายเนี่ยอุณหภูมิจะต้องใช้ในการ หลอมเหลวหรือว่าเดือดเนี่ยจุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยด้านซ้ายจะสูงกว่าด้านขวาจะสูงกว่าด้านซ้าย นะครับสรุปเลยนะครับหมู่ 1 จนถึงหมู่ 6 นะครับ ด้านบนจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่าด้านล่าง ด้านขวาจะมีจุดเดือดจุดเหลวสูงกว่าด้านซ้ายแต่ถ้าเป็นธาตุหมู่นะฮะก็พูดถึงว่าหมู่ 5 ถึงหมู่ 8 คร่าวๆอีกเช่นเดียวกันเขาบอกว่า ธาตุนะครับ จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับก็คือธาตุหมู่จากธาตุหมู่ 8 ไปหาธาตุหมู่ 5 จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็ธาตุ ข้างบนจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำแต่ข้างล่างจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง นะค่อนข้างสวนทางกันนะครับระหว่างธาตุกลุ่ม พูดง่ายว่าทางนี้ นะครับเป็นโลหะกับธาตุนี้เป็นอโลหะ นะครับนะธาตุกลุ่มโลหะนะครับ ยิ่งอยู่หมู่ด้านบนมากก็ยิ่งสูงยิ่งอยู่ขวามากก็ยิ่งสูงแต่ถ้าเป็นอโลหะนะครับ ยิ่งอยู่ซ้ายมากจะสูงยิ่งอยู่ล่างมากจะสูง นะครับเราก็สามารถสรุปแนวโน้มของ ทั้งจุดเดือดจุดหลอมเหลวค่า EN EA IE และรัศมีอะตอมขนาดอะตอมได้นะครับฝากนักเรียนกดติดตามกดไลค์กดแชร์และศึกษาเพิ่มเติมจากคลิปต่างๆนะฮะจากนั้นสามารถทำงานที่เราเรียนรู้ไปได้เลยนะครับก็วันนี้ก็คงพอเท่านี้ครับขอบคุณครับ